รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU D-MAX ปี07 นะครับ ไฟข้าวหลามตัดแล้วนะครับ ตัวนี้สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ สีสันถือว่าพอได้นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถือว่าพอได้นะครับ เครื่องดีที่ดีนะครับ แอร์เย็นเพียงพอนะครับรถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กให้นะครับ มีท่อซิ่งให้นะครับรถคันนี้ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ ใส่แต่ท่อเลสมานะครับ ท่อไอดีนะครับ ห้องเครื่องมองง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ภายในนะครับถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะไม่ขาดนะครับเบาะผ้าเดิมนะครับเบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 99,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมไปทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิป ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกับเบื้องต้นก่อนได้ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทาง แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า